มาแล้วครับขบวนสองห้าเก้านะครับมาในเวลาสี่โมงสิบเก้านาทีนะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตก นะครับ อุ้ยกระแทกเลย ครับมาแต่ไกลครับ ก่อนจะเข้าสถานีกาญจนบุรีนะครับ ซอเก้ามาก่อน ลังลั่นนับ อัสตอม สี่สี่ศูนย์ห้า อุ้ยคานกระแทกลงเลยเมื่อกี้ครับ มันน่าจะเชื่อมต่อน่าจะผิดครับไปแล้ว สองเก้าธนบุรีน้ำตก เสื้อแจ็คแป๊บโฮตัวตามด้วยสองเสื้อสองหกครับ